โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับก็จะเป็นตอนที่176 ถึงตอนที่182นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่176หลังจากที่องค์ชายจากอาณาจักรเวยได้ขอท้าสู้กับพระเอกไปโดยพระเอกนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะสนใจอะไรเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าเขานั้นก็ไม่ได้คิดที่ท้าสู้แต่อย่างใดจนทำให้องค์ชายเว่ยนั้นก็ไม่พอใจพระเอกเป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะได้ใช้พลังหมัดทลายอาทิตย์พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแต่เพียงแค่พระเอกนั้นใช้ตะเกียบในการโจมตีสวนกลับก็สามารถป้องกันการโจมตีขององค์ชายจากอาณาจักรเว่ยได้แล้วจนทำให้ทุกคนที่เห็นก็ต่างพากันตกใจเป็นอย่างมากที่นายน้อยจินเฉินคนนี้เก่งเกินไปแล้วจริงๆพวกเขานั้นไม่ได้ฝันไปจริงๆใช่ไหมโดยหวังชีหมิงก็รู้อยู่แล้วว่าอาจารย์ของเขามันแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วองค์ชายจากอาณาจักรเวยไม่สามารถสู้นายน้อยจินเฉินได้อย่างแน่นอนเจ้าคิดท้าผิดคนแล้วแถมก็ดูเหมือนว่าองค์ชายจากอาณาจักรเวยก็ถึงกับตกใจมากเหมือนกันที่พระเอกใช้เพียงแค่ตะเกียบเท่านั้นก็สามารถโจมตีเขาจนได้รับบาดเจ็บได้แล้วจึงทำให้เขานั้นก็ไม่ได้คิดที่ยอมแพ้พระเอกแต่อย่างใดเขานั้นจึงได้งัดพลังที่แท้จริงของเขาออกมาพุ่งเข้าโจมตีสัตว์พระเอกอีกครั้งแต่ผลลัพธ์มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเพราะองค์ชายจากอาณาจักรเวยก็ถูกพระเอกโจมตีสวนกลับด้วยตะเกียบและก็ได้ลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บไปจนทำให้องค์ชายทั้งสองที่มาด้วยกันพวกเขานั้นก็รู้ถึงความแข็งแกร่งของพระเอกพวกเขานั้นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากและคิดว่าไม่สู้ได้อย่างแน่นอนพวกเขาจึงได้นำตัวศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเขารีบหนีออกไปจากที่นี่ในทันทีแถมมันก็ทำให้ทุกคนที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วพวกเขานั้นก็ถึงกับยอมรับเลยสิครับว่านายน้อยฉินเฉินผู้นี้เป็นอันดับหนึ่งของอัจฉริยะต้าฉีที่สามารถจัดการเนียนหวูฉีกับเฉาหงได้ที่แท้จริงแล้วเขานั้นมีความแข็งแกร่งมากขนาดนี้สมแล้วที่สามารถจัดการทั้งสองได้โดยหลังจากที่วังชีหมิงได้มาเจอกับพระเอกเขานั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากและเขานั้นก็ได้พูดบอกกับพระเอกว่าเทคนิคที่องค์ชายฉินเฉินพูดบอกและก็สอนเขาไปก่อนหน้านี้เขานั้นจะทำให้มันสำเร็จได้อย่างแน่นอนจนทำให้องค์หญิงเฉียนก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากที่ยินคำพูดของวังชีหมิงไปที่ถูกพระเอกนั้นสอนไปก่อนหน้านี้เธอนั้นก็ถึงกับงงเลยสิครับว่าพระเอกนั้นมีเพียงแค่พลังระดับสวรรค์ขั้นสุดท้ายเท่านั้นแต่ทำไมถึงสามารถสอนเทคนิคดาบขั้นสุดยอดให้กับวังชีหมิงได้มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมซึ่งวังชีหมิงก็ได้ตอบตกลงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริงถึงนายน้อยฉินเฉินจะมีระดับพลังที่เพียงแค่ระดับสวรรค์เท่านั้นแต่ความแข็งแกร่งของเขา เรียกได้เลยว่าไม่มีใครสามารถเทียบได้แล้วในตอนนี้โดยพระเอกก็ได้บอกกับวังชีหมิงต่ออีกว่าการที่เขานั้นจะสามารถใช้เทคนิคความแข็งแกร่งของนักดาบที่แท้จริงได้เขาต้องมีความโกรธและก็ระงับความโกรธให้จงได้เหมือนกันเพราะถ้าเกิดว่ามีจิตใจที่นิ่งเงียบสงบเหมือนดังสายลมเขานั้นจะสามารถฝึกพลังความแข็งแกร่งของดาบได้แข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วแน่นอนจนทำให้องค์หญิงเฉียนก็ถึงกับสงสัยเลยสิครับว่าพระเอกนั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่คนที่อยู่เบื้องหลังของเขาจะเป็นใครที่แข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่เชียวแถมก็ดูเหมือนว่าราชาหลิงหวูอาจารย์ประจำอาณาจักรต้าฉีก็ได้มาถึงที่นี่แล้วอีกด้วยซึ่งเขานั้นก็ได้นำตัวลูกชายของเขาซึ่งลูกชายของเขานั้นก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเจอกับชินเฉินในวันนี้และรับรองได้เลยว่าฝีมือของเขาก็คงไม่สามารถเทียบเท่ากับนายน้อยชินเฉินได้อย่างแน่นอนแถมหลังจากที่ทุกคนได้มาถึงแล้วการปรากฏตัวของเมืองโบราณมันก็ได้ปรากฏขึ้นซึ่งเมืองโบราณแห่งนี้มันก็เป็นสนามทดสอบของ5อาณาจักรใหญ่รวมถึงอาณาจักรอื่นๆที่เข้ามาร่วมการทดสอบในครั้งนี้ด้วยแถมหลังจากที่ทุกคนมากันครบแล้วคนจากอาณาจักรกุยเซียนก็ได้ปรากฏตัวออกมาที่นี่เหมือนกันซึ่งเขานั้นก็เป็นผู้ทดสอบในการทดสอบในครั้งนี้อีกด้วยซึ่งพวกเขานั้นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากหลังจากที่พวกเขาได้รับรู้ว่าเจ้าตระกูลของพวกเขาได้ถูกฆ่าสังหารโหดตายไปแล้วแถมก็ยังตายอยู่ที่อาณาจักรต้าฉีอีกด้วยรับรองได้เลยว่าแค้นในครั้งนี้มันจะไม่จบลงเพียงแค่นี้อย่างแน่นอนหลังจากที่จบการแข่งขันนี้ไปรับรองได้เลยว่าองค์ชายทุกคนจากอาณาจักรตาฉีต้องได้รับผลกรรมในครั้งนี้ซึ่งมันก็ทำให้คนอื่นๆที่ได้ยินพวกเขานั้นก็ต่างกันตกใจเลยสิครับเพราะเนื่องด้วยที่เจ้านิกายกุยเซียนมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแถมแม้กระทั่ง5อาณาจักรใหญ่ไม่สามารถรับมือได้อย่างแน่นอนแต่ใครกันที่สามารถฆ่าจัดการเจ้าอาณาจักรกุยเซียนได้ถึงขนาดนี้แถมก็ดูเหมือนว่ามันก็ยังมีท่านอาวุโสธาตุดำก็เป็นคู่แค้นของพระเอกนั่นเองเขานั้นก็ได้ตามมาจัดการพระเอกที่นี่แล้วอีกด้วยถ้าเกิดว่ามีโอกาสรับรองว่าจะสังหารไอเด็กชินเฉินคนนี้ได้อย่างแน่นอนแถมหลังจากที่อาณาจักรเวยก็เป็นอาณาจักรที่มีอำนาจมากที่สุดในเขตแห่งนี้โดยองค์ชายใหญ่จากอาณาจักรเวยเขานั้นก็มีนามว่าองค์ชายดิชินเขานั้นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากว่าใครกันเป็นคนที่มากล้าทำในคนในอาณาจักรของพวกเขาไปก่อนหน้านี้ซึ่งคนที่ถูกจัดการไปก่อนมันก็เป็นองค์ชายทั้ง3ศิษย์น้องของเขานั่นเองที่ถูกจัดการจนเละเทะสะบักสะบอมกลับไปแถมคนที่จัดการก็ยังเป็นคนจากอาณาจักรต้าฉีและคนจากอาณาจักรเจ้าเป็นห้าอาณาจักรใหญ่ที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเขานั้นก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้าน่ะอยากให้ข้าน่ะปล่อยไปในวันนี้พวกเจ้าทั้งสองก็มาเป็นคนรับใช้ของข้าสิซึ่งทุกคนจากอาณาจักรอื่นๆพวกเขาก็รู้ว่าอำนาจยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเวยมันมีความแข็งแกร่งขนาดไหน พวกเขาทุกคนจึงไม่มีใครกล้าที่จะขัดคำพูดขององค์ชายดิชินเลยเนื่องโดยพ่อของเขาเป็นจักรพรรดิใหญ่ที่ครอบครองในเขตพื้นที่แห่งนี้นั่นเองจึงทำให้ทุกคนก็ไม่กล้าพูดอะไรขึ้นมาเลยแม้แต่กระทั่งพ่อขององค์หญิงเฉียนก็ยังไม่กล้าขัดคำสั่งในครั้งนี้อีกด้วยซึ่งมันก็มีเพียงแค่พระเอกเท่านั้นก็ไม่ได้คิดกลัวอะไรอยู่แล้วเขานั้นจึงได้พูดบอกองค์ชายดิชินว่าข้านี่เราจะไปเป็นคนรับใช้ของเจ้าฝันไปเถอะซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนที่ยินก็ต่างกันตกใจเป็นอย่างมากที่พระเอกนั้นกล้าขัดคำสั่งขององค์ชายดิชินแบบนี้เด็กคนนี้มันบ้าไปแล้วจริงๆแถมองค์หญิงเฉียนเธอนั้นก็ไม่ยอมเหมือนกันถ้าจะไปเป็นนางสนมขององค์ชายดิชินแบบนี้ถึงใจข้านั้นก็ไม่ยอมจึงทำให้คนจากอาณาจักรเวยเขานั้นก็รู้สึกว่าเด็กสองคนนี้มันยิงพยองเกินไปแล้วโทษที่จะได้รับก็ต้องตายสถานเดียวซึ่งมันก็ทำให้องค์ชายดิชินที่ได้ยินคำพูดของศิษย์น้องของเขาทั้งสามที่ได้พูดไปแบบนี้เขานั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่ดูไม่ดีเลยเพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจให้แก่กับทุกคนไปองค์ชายดิชินจึงได้ทำการโจมตีศิษย์น้องของเขาทั้ง3คนไปจนได้รับบาดเจ็บสลบกันไปเลยก็ว่าได้แถมเขานั้นก็ได้พูดบอกกับทุกคนว่าข้าเนี่ยก็เป็นองค์ชายผู้ยิ่งใหญ่ที่มีพ่อเป็นองค์จักรพรรดิข้าจะทำตัวตามอำเภอใจไม่ได้แล้วใครล่ะจะนับถือข้าถ้าเกิดว่าข้าน่ะทำแบบนี้เขานั้นจึงให้โอกาสเด็กสองคนนี้ไปและถ้าเกิดว่ามีอีกครั้งแล้วล่ะก็รับรองว่าจะไม่ปล่อยไปง่ายๆอย่างแน่นอนเพื่อศักดิ์ศรีของราชวงศ์เว่ยของพวกเราไม่มีใครที่พูดดูถูกแบบนี้ได้แน่ๆแต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมแถมพระเอกนั้นก็ยังได้พูดบอกองค์ชายดิชินอีกว่าราชวงศ์เว่ยอย่างนั้นน่ะหรอราชวงศ์ที่ชอบกดขี่คนอื่นดูถูกข่มเหงคนที่อ่อนแอกว่านี่น่ะหรอเรียกว่าราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่มันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าพวกเจ้าน่ะไม่มีคนที่แข็งแกร่งคอยคุ้มกระราหัวแล้วพวกเจ้าน่ะมันก็เหมือนขยะเหมือนกันนั่นแหละแถมพระเอกก็ยังได้กล่าวด่าองค์ชายหลี่คุนหยุนอีกว่าเป็นคนที่น่าไร้ประโยชน์ยิ่งนักทั้งที่คอยติดตามองค์หญิงเฉียนมาแท้ๆแต่พอเธอนั้นมีปัญหาดันกับหนีเอาตัวรอดและก็กลายเป็นสุนัขรับใช้ของคนพวกนี้ไปง่ายๆแบบนี้มันน่าอับอายยิ่งนักคนจากนิกายหลิวเซียนซึ่งมันก็ทำให้ศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักหลิวเซียนเขานั้นก็ถึงกับไม่พอใจเป็นอย่างมากและก็รู้สึกอับอายมากที่น้องชายของเขาไปทำเรื่องบ้าๆแบบนี้เพราะถ้าเกิดว่าไปคุกคีกับ5อาณาจักรทางตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมันก็ทำให้พวกเขานั้นก็รู้สึกว่าอาณาจักรของพวกเขามันจะใหญ่โตมากๆถ้าเกิดไปคุกคีแบบนี้มันจะอับอายขายขี้หน้าเสียชื่อเสียงของสำนักของพวกเขาไปถ้าเกิดว่าจะสามารถนำมาได้จริงๆก็จะสามารถนำมาได้เป็นเพียงแค่นางสนมเท่านั้นมันถึงจะสมฐานะของพวกเขาแต่เขานั้นก็ไม่ติใจน้องชายของเขาแต่อย่างใดและก็คิดเครียดแค้นพระเอกมากที่ได้เปิดโปงทำให้สำนักของพวกเขาอับอายแบบนี้รับรองว่าเจ้าไอเด็กฉินเฉินวันนี้เจ้าน่ะจะต้องตายด้วยน้ำมือข้าแน่นอนซึ่งมันก็ทำให้ราชาหลิงหวู ก็รู้สึกตกใจในสิ่งที่พระเอกพูดขึ้นมา กล่าวท้าทายกลุ่มนิกายใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าพวกนั้นไม่พอใจและก็คิดที่ฆ่าพระเอกแล้วล่ะก็แม้แต่เพียงเขานั้นก็ไม่สามารถรับมือได้อย่างแน่นอนแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยแม้แต่น้อยก่อนที่พระเอกนั้นจะได้รู้ว่ามันมีใครตามเข้ามาอยู่แล้วซึ่งทาสดำนั่นเองพระเอกจึงได้ตะโกนเรียกให้ทาสดำนั้นมาปกป้องข้าทีรับรองได้เลยว่าพวกเจ้าน่ะไม่สามารถทำอะไรข้าแน่นอนคิดจะฆ่าข้าอย่างนั้นน่ะหรอซึ่งก็ทำให้ทาสดำก็ถึงกับตกใจมากเลยสิครับที่พระเอกนั้นรับรู้ได้ยังไงว่าเขานั้นมาอยู่ที่นี่จึงทำให้เขานั้นก็อยากคิดที่ฆ่าพระเอกเหมือนกันแต่ก็ต้องตามน้ำพระเอกไปและก็ได้ระเบิดพลังออกมาให้ทุกคนได้รู้ว่าข้าน่ะแข็งแกร่งขนาดไหนจึงทำให้ทุกคนจากอาณาจักรอื่นๆก็ถึงกับพากันตกใจเป็นอย่างมากจึงทำให้ความคิดขององค์ชายหลิวเซียนก็ถึงกับปล่อยพระเอกไปเลยสิครับถ้าเกิดว่าจะจัดการกับไอ้เด็กฉินเฉินให้ได้ก็เอาไว้วันหลังละกันก่อนที่องค์ชายหลิวเซียนจะได้กล่าวบอกองค์ชายดิฉินแทนว่าเด็กฉินเฉินคนนี้มันดูถูกท่านรู้สึกว่าท่านจะปล่อยเรื่องแบบนี้ไปง่ายๆอย่างนั้นนะหรอซึ่งองค์ชายดิกชินก็รู้สึกว่าเขานั้นก็ไม่อยากที่จะมีเรื่องกับพระเอกเขานั้นก็ไม่รู้เลยว่าคนผู้นี้มันมีความแข็งแกร่งขนาดไหนถ้าเกิดว่าจะคิดสู้แล้วล่ะก็ถึงคนของพวกเขานั้นก็คงไม่สามารถรับมือชายผู้นี้ได้อย่างแน่นอนเขานั้นจึงได้ยอมจบเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปและหลังจากที่ทุกคนมากันพร้อมแล้วเมืองหลวงโบราณสถานที่ทดสอบมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาจนได้จนทำให้ทุกคนที่ได้เห็นก็ต่างรีบพากันเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นในทันทีเพื่อร่วมการทดสอบในครั้งนี้ไปแต่การที่ผ่านเข้าไปในมิติบาเรียนี้ได้มันจะต้องมีความแข็งแกร่งเท่านั้นถ้าเกิดว่าระดับพลังไม่แข็งแกร่งพอก็จะไม่สามารถผ่านเข้าไปในบาเรียได้เหมือนกันซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนที่ได้เห็นก็สามารถผ่านเข้าไปได้หมดทุกคนเลยแต่มันก็มีเพียงพระเอกเท่านั้นเพราะเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นมีพลังระดับสวรรค์ตอนปลายก็ยังไม่ถึงระดับสวนจึงทำให้การที่จะเข้าไปในบาเรียแห่งนี้มันก็ยากสำหรับพระเอกและทำให้พระเอกนั้นก็ไม่สามารถที่ผ่านเข้าไปได้แต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นมันก็เทพอยู่แล้วเขานั้นจึงได้ใช้พลังจิตของเขาทำการสัมผัสและก็ผ่านเข้าไปที่นี่แทนจนท้ายที่สุดแล้วพระเอกนั้นก็สามารถผ่านเข้าไปร่วมการทดสอบในครั้งนี้ได้เหมือนกันและเมื่อทุกคนเข้ามากันจนหมดแล้วการทดสอบแรกมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแถมทันใดนั้นมันก็ยังมีเจ้าสนามแห่งเมืองโบราณแห่งนี้ปรากฏตัวออกมาอยู่ที่นี่อีกด้วยและเขานั้นก็ได้บอกกับทุกคนว่าข้าคือผู้ตัดสินของการทดสอบนี้การแข่งขันมันจะแบ่งออกเป็น3รูปแบบการทดสอบแรกก็คือการคัดเลือกความแข็งแกร่งความหมายที่แท้จริงของศิลปะการต่อสู้และคนที่สามารถผ่านการทดสอบนี้ได้ก็จะสามารถไปสู่รอบถัดไปได้เหมือนกันตอนที่การทดสอบในครั้งนี้มันจะได้เริ่มขึ้นไป โดยผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะได้ถูกส่งตัวเข้าไปที่ห้องหินดำและใครที่สามารถทนทานอยู่ในห้องหินดำและก็สามารถฝึกศิลปะการต่อสู้ได้ซึ่งศิลปะการต่อสู้ในการทดสอบในครั้งนี้มันจะแบ่งออกเป็น9ระดับวัดจากค่าพลังของทุกคนที่สามารถควบคุมและก็ฝึกมันได้คนที่สามารถผ่านระดับ4ไปได้ก็จะผ่านเข้าไปในสู่รอบต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถผ่านไปถึงระดับ4ก็จะถูกตัดสิทธิ์และก็ถูกส่งตัวออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันและเมื่อเจ้าสนามได้บอกกฎแก่ทุกคนได้จบสิ้นแล้วการทดสอบมันก็ได้เริ่มขึ้นในทันทีซึ่งแต่ละคนก็ต่างพากันเข้าไปในห้องหินดำของพวกเขาเพื่อเริ่มทดสอบฝึกฝนพลังสีของพวกเขารวมถึงพลังศิลปะการต่อสู้ของพวกเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่พวกเขานั้นจะสามารถทำได้เหมือนกันแถมก็ดูเหมือนว่าพระเอกที่ได้เข้ามาแล้วเขานั้นก็จะไม่สามารถเข้าใจในความหมายที่แท้จริงของศิลปะการต่อสู้ในครั้งนี้ได้จึงทำให้พระเอกนั้นก็ดูเหมือนว่าจะติดขัดเล็กน้อยในการฝึกในครั้งนี้และก็ยังไม่สามารถเข้าถึงขั้นแรกของการทดสอบในครั้งนี้ได้จนทำให้ทุกคนที่ได้เห็นก็คิดเลยสิครับว่าเด็กคนนี้จะต้องถูกส่งตัวออกมาเป็นคนแรกอย่างแน่นอนเพราะเนื่องด้วยที่ระดับพลังของพระเอกนั้นมันอยู่เพียงแค่ระดับสวรรค์ขั้นสุดท้ายซึ่งมันก็เป็นคนที่น้อยที่สุดและก็อ่อนแอที่สุดที่เข้ามาร่วมการทดสอบในครั้งนี้เลยก็ว่าได้โดยพระเอกนั้นที่พยายามที่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของพลังฉีรวบรวมกับพลังวิญญาณศิลปะการต่อสู้เพียงแค่เวลาไม่นานพระเอกก็สามารถควบคุมมันจนได้แถมหลังจากที่เวลามันผ่านไม่นานคนแรกที่ถูกส่งตัวออกมาเขานั้นก็ได้เพียงแค่ระดับ3เท่านั้นจึงถูกตัดสิทธิ์ออกไปจากการแข่งขันและแล้วการทดสอบในครั้งนี้มันก็มีผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ออกไปเรื่อยๆเรียกได้เลยว่าไม่มีใครสามารถที่จะผ่านการทดสอบแรกไปได้เลยถึงพวกเขาจะมีพลังที่อยู่ในระดับชวนกันหมดแล้วแต่การทดสอบนี้มันก็ดูเหมือนว่าจะยากเกินไปสำหรับพวกเขาซึ่งทุกๆคนก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะจับจ้องตามองไปที่ห้องหินของพระเอกเพราะพวกเขาคิดว่าพระเอกจะต้องถูกส่งตัวออกมาในไม่ช้าแน่นอนแต่พวกเขานั้นก็ต้องพากันตกใจเพราะเนื่องด้วยที่ห้องหินของพระเอกนั้นผ่านที่ระดับ4ไปได้แล้วโดยพวกเขาก็ถึงกับรู้เลยสิครับว่าเด็กคนนี้จะเป็นคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงกันเพราะเนื่องด้วยที่อยู่ในระดับสวรรค์เท่านั้นจะสามารถผ่านระดับ4ไปได้มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆถึงจะเป็นระดับส่วนก็ไม่สามารถผ่านการทดสอบนี้ได้เลยซึ่งพวกเขาก็ถึงกับรู้เลยสิครับว่าเด็กคนนี้จะมีความสามารถที่ไม่ธรรมดาแน่นอนแต่พอพวกเขาจับจ้องตามองที่ห้องหินของพระเอกไปสักพักพวกเขาก็ถึงกับเวิร์ดแดกกันไปมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นผ่านระดับ5ไปได้แล้วมันจึงทำให้พวกเขานั้นก็รู้เลยสิครับว่าเด็กคนนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่าเนี่ยแต่มันก็ยังมีบางคนที่คิดว่า ห้องหินแห่งนี้มันต้องเกิดข้อผิดพลาดขึ้นอย่างแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่นักรบระดับสวรรค์จะสามารถผ่านระดับ 5 ไปได้ขนาดนี้เพราะขนาดระดับส่วนยังสามารถผ่านเพียงแค่ระดับ 3 ได้มันจะต้องเกิดการผิดพลาดแน่นอนของห้องหินของไอเด็กฉินเฉินแต่เมื่อเวลามันผ่านไปไม่นานห้องหินขององค์ชายเล้งชูและก็องค์ชายหลิวเซียนก็เป็นติดท็อป1ใน 3 ของผู้เข้าแข่งขันที่อยู่ที่นี่รองจากองค์ชายจากอาณาจักรเวยเขานั้นก็สามารถผ่านออกมาได้แล้วและเขานั้นก็ยังสามารถเข้าไปสู่ระดับ 6 ของจิตวิญญาณศิลปะการต่อสู้อีกด้วยเรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งจริงๆเลยก็ว่าได้และก็จบไปในตอนที่182นะครับก็กำลังที่จะสนุกเมามันกันเลยทีเดียวแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ